พระคาถายันเกราะเพชรหรือคาถาอิติปิโส8ทิศ เป็นคาถาที่ใช้ภาวนาเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆมีคุณอเนกอนันต์108ประการ มันสวดท่องให้ขึ้นใจชีวิตจะมีแต่ความสุขสวัสดีแคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยในทุกสถาน เริ่มโดยตั้งนะโม3จบ จากนั้นจึงว่าพระคาถาดังนี้ บทที่1อิระชาคตะระสา บทนี้เรียกว่ากระทู้เจ็ดแบก ประจำทิศบูรพาทิศตะวันออก ใช้เสกข้าวกินป้องกันเครื่องสาตราต่างๆคงกระพันชาตรีมีกำลังดั่งช้างสาร บทที่2ติหังจะโตโรทินัง บทนี้เรียกว่าฝนแสนหา ประจำทิศอาคเนย์ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ใช้เสกน้ำมนต์เป็นเมตตามหานิยม บทที่3ปิสัมระโลปุสัตพุทธ บทนี้เรียกว่า นารายณ์เกลื่อนสมุทรประจำทิศทักษิณทิศใต้ เสกภาวนากันพูดผีปีศาจ เป่าพ่นพิษบาดแผลเสกปูนสูญฝีดีนักแล บทที่4โสมานะกะริถาโท บทนี้เรียกว่า นารายณ์ถอดจักร ประจำทิศหรดีทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสก108คาบทำน้ำมนต์ไล่ผีหรือให้คนท้องดื่มจะช่วยให้คลอดง่าย บทที่5พระสัมสัมวิสเทพะ บทนี้เรียกว่า นารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ ประจำทิศประจิมทิศตะวันตก ใช้เสกพรมร่างคนไข้ไล่พูดผีปีศาจ บทที่6คะพุทธปันทูธรรมวะคะ บทนี้เรียกว่า นารายณ์พลิกแผ่นดิน ประจำทิศพายัพ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ใช้ทำน้ำมนต์ป้องกันผีเข้าหรือถูกคุณไสยกระทำชะงัดนัก บทที่7วาโทโนอะมะมะวา บทนี้เรียกว่าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ประจำทิศอุดรทิศเหนือ ใช้เสกได้หวายมีดข้าวสารขับไล่ผีบ้านผีป่าเวลาเดินทางดีนักแล บทที่8อาวิสุนุตสานุสติ บทนี้เรียกว่า นารายณ์แปลงรูปประจำทิศอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใช้เสกให้ตนเองเวลาเดินทางจะแคล้วคลาดปลอดภัย